อ่า เป็นเฟืองเหมือนกัน ไปเดินไปประกอบเลย ท่อนที่สามนะคะ นี่ ปลายมันจะเป็นตัวเกลียวนอกนะคะ ตัวผู้ ท่อนที่สามจะเป็นตัวเมียนะคะ ก็หมุนเข้าเหมือนเดิมนะคะ นี่ ไส้เพลามันจะเป็นเฟืองลงล็อกพอดี แล้วก็ตัวเพลาเกลียวนอกเกลียวในนะคะ หมุนเข้ากันแบบนี้เลยง่ายๆ อันนี้ไม่รู้ขาดเองหรือเหล็กทิ่มขาขากางเกงขาดนะคะ
ต่อไปเราก็จะยกออกไปให้ดูนะคะ ว่าความยาวต่อเพลาแล้วยาว หก เมตรนะคะ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะยกลำบากนะคะ ต้องยกสองคนนะคะ ถ้ายกไปคนเดียวจะไหวไหมลองเดี๋ยวเราลองยกให้ดูนะคะ ธงจัดการยกคนเดียวได้ไหม ลองดูซิอ่า อ่าเพลานะคะ ท่อนละสองเมตรประกอบสาม